สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฮอตสุดนาทีนี้ FC ทั่วเอเชียแตกตื่น หลังชมพู่ อารยาถ่ายแบบกับคู่จิ้นดัง นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสองคู่จิ้นของเมืองไทยที่ฮอตที่สุดสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรสองนักแสดงที่โด่งดังมาจากซีรีส์วายเรื่องดังอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอ โดยบิวกิ้นพุทธิพงษ์รับบทเป็นเต๋ส่วนพีพีกฤษฏ์รับบทเป็นโอเอ๋วและล่าสุดทั้งพีพีและบิวกิ้นได้มีงานถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารชื่อดัง แต่งานนี้ไม่ได้มาแค่สองคนเท่านั้น ยังควงตัวแม่ระดับซุปตาร์อย่างชมพู่ อารยามาถ่ายแบบด้วย บอกเลยว่าแค่ปล่อยภาพเรียกน้ำย่อยออกมาเพียงแค่ภาพเดียว ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั้งไทยและต่างชาติเรียกได้ว่าทั่วเอเชีย ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้รีบกดสั่งจองกันเป็นแถวเลยทีเดียวครับแถมทั้งสามคนยังจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครอีกด้วย จะปังขนาดไหนเรามาชมภาพกันเลยครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ